เพลงประกอบละครเรื่องนี้ค่ะ เสียงร้องของนนทนนท์นะคะ แล้วก็หลายคนคงได้เห็น เอ็ม วี ที่เหล่านักแสดงเขามาร่วมแสดงกันน่ารักมากๆค่ะ
อืม ค่ะ
นนท์เห็น เอ็ม วี แล้วรู้สึกยังไง
ค่ะ
แล้วก็การได้ร้องเพลงนี้เป็นยังไงบ้างไปฟังค่ะ
ช่วยกลับมากวนหัวใจ ได้ไหมเธอ
ต้องบอกว่าน่ารักมากตัวผมได้ดู feedback อยู่นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ตั้งแต่วันที่ได้ไปร่วมงานกับทางพี่หนึ่งพี่เต็นนะแล้วก็ตลอดในบรรยากาศห้องอัดผมยังพูดกันอยู่เลยว่า เพลงนี้เพราะมากๆ ละครมันน่ารักมากๆเลยใช่ไหมพี่อะไรเงี้ยพี่ๆก็บอกว่าละครมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า เออใช่ถ้างั้นมันมันค่อนข้างจะเหมาะเลยกับตัวของนักแสดงเนี่ยครับเอ่อทางเอ่อพี่ก้าวทางพี่มาร์คใช่ไหมครับเราเราก็ค่อนข้างจะรู้โจทย์ของมันยังไงก็ฝากฟังกันไว้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญฝากละครไว้ด้วย
อืม
เขามีท่าด้วยนะคะ ช่วยกลับมากวนหัวใจนะคะของนนทนนท์นอกจากเพลงนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะคะ เป็นเสียงร้องของจิ๊บปิยธิดาค่ะ
ค่ะ
ชื่อเพลงผิดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ทาง YouTube ซี เอส สาม Thailand Music นะคะ
ค่ะส่วนความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะก็ติดตามได้หลากหลายแพลตฟอร์มของทางโต๊ะข่าวบันเทิง